บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัลลอฮุมะร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมะร็อบบิซิดนาอิลมันวัรซุกนาฟะฮมัน อัมมาบะดุอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้ประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาพี่น้องผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชมรายการฟะซักกิรในวันนี้ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ก็คงจะ เป็นการพบเจอกันในช่วงบรรยากาศที่มีความประเสริฐนั่นคือเราอยู่ในช่วงบรรยากาศสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ สิบวันแรกของซุลฮิจญะห์นั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน วันเวลาที่ได้ถูกระบุไว้ในอายะห์อัลกุรอานดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานไว้นะครับว่าวัลฟัจริ วะลายาลิลอัชร ขอสาบานต่อเวลารุ่งอรุณ และขอสาบานต่อค่ำคืนทั้งสิบ ซึ่งบรรดานัก อธิบายอัลกุรอานก็ได้บอกว่าในสิบวันนี้นะครับหมายถึงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ พี่น้องครับในหนึ่งปีนั้นเราจะเห็นว่ามันก็จะมีในช่วงเวลาของสิบวันแรกกับสิบคืนสุดท้าย นั่นคือสิบสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นสิบสุดท้ายที่มีความประเสริฐนั่นก็คือในสิบคืนดังกล่าวก็จะมีอยู่ค่ำคืนหนึ่งที่ถูกระบุเอาไว้ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นค่ำคืนไลลาตุลกอดร ซึ่งถ้าหากว่าใครนั้นได้มีโอกาสทำอามัลอิบาดะห์ไป บรรจบไปเจอไปพบกับค่ำคืนดังกล่าวแล้วการปฏิบัติของเขาถูกบันทึกเท่ากับการปฏิบัติอิบาดะห์ถึง หนึ่งพัน เดือน แต่ว่าในสิบคืนของรอมฎอนสุดท้ายนั้นก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้นะครับโดยเปิดเผยก็ให้เราพยายามได้แสวงหากันในทุกค่ำคืนแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ใครทำได้ทุกค่ำคืนก็จะได้พบแต่ถ้าหากว่าใครเกิดผิดพลาดหรือเรียกว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสปฏิบัติในค่ำคืนที่ถูกระบุไว้ค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ก็น่าเสียดาย แต่สิบวันแรกของซุลฮิจญะห์นั้นถือว่าเป็นสิบวันที่อายาม อายามก็เรียกอายามอันมะลูมาต เป็นเวลาที่ถูกรู้กันอย่างชัดเจนนั่นเมื่อมีการเห็นจันทร์เสี้ยวก็มีการประกาศว่านับวันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์ก็จะนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงวันที่สิบหันสิบวันนี้เป็นวันที่เปิดเผยและเป็นวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้นบีมาบอกถึงความประเสริฐถึงความยิ่งใหญ่เพื่อให้เรานั้นได้ ตักตวงแสวงหาเก็บเกี่ยวคุณงามความดี ซึ่งอย่างที่พวกเราทราบนะครับว่าไม่มีการปฏิบัติอิบาดะห์ใดๆ ที่จะประเสริฐไปกว่าการปฏิบัติในสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์ นะครับบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าแม้แต่อัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ ท่านนบีก็บอกว่าแม้แต่การญิฮาดในหนทางอัลลอฮ์ก็ไม่สามารถที่จะยกสถานะเทียบเท่ากับคนที่อะไรละหมาดอัลอัลกุรอานซิกรุลลอฮ์ขอดุอาถือศีลอดต่างๆในสิบวันนี้ได้ อิลลารอจุลุนคอรจบินัฟซิฮิวะมาลิฮิ ซุมมะลัมยัรญิมินซาลิกะบิชัย เว้นแต่คนคนหนึ่งที่เราจะไม่สามารถเทียบเท่าสถานะอันสูงส่งของเขาได้ คือคนที่เขาออกไปด้วยกับชีวิตและทรัพย์สินของเขาสุดท้ายคนคนนั้นเขาไม่นำสิ่งใดกลับมาเลยนั่นก็คือเขาได้จบชีวิตไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับในวันนี้เองก็จึงอยากจะ บอกกับพี่น้องว่า หลายคนนะครับในชีวิตในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีก็ยังมีความรู้สึกวิตกกังวลกับชีวิตพี่น้องครับวันนี้มีสามข้อสามเกณฑ์ความดีงามที่จะฝากให้กับพวกเราได้ไปคิดได้ไปปฏิบัติในช่วงสิบวันแห่งการ ปฏิบัติอิบาดะห์สิบวันแห่งการแสวงหาความดีงามสิบวันแห่งการที่เราจะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มีคำพูดที่ได้บอกถึงนะครับว่าถ้าหากว่าเราเข้าใจชีวิตของดุนยาอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยชีวิตของเราก็จะมีความสุขชีวิตของเราพร้อมที่จะละหมาดพร้อมที่จะบริจาคพร้อมที่จะซิกรุลลอฮ์พร้อมที่จะเสียสละในหนทางของอัลลอฮ์อย่างมากมาย หลายคนมัวแต่ไปพะวงกัดกุ้มแต่ชีวิตดุนยาเกรงว่าเราจะลำบากเกรงว่าเราจะยากจนเกรงว่าเราจะประสบนู่นประสบนี่บนดุนยาอย่างมากมายทั้งๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าจริงๆแล้วนะบอกลาตะฮมินฮัมมัดดุนยา ท่านอย่าได้ไปอะไรอย่าไปกัดกุ้มอย่าไปแบกรับอย่าไปสร้างความยากลำบากบนชีวิตดุนยา พะวงกับมันนะครับจนเกิดความเครียดความวิตกกังวลความตระหนกตระหนักจนกระทั่งเกิดความอะไรครับไม่สามารถหาความสุขกับชีวิตได้ฟาอินนะฮาลิลลาห์ พอแท้จริงแล้วชีวิตดุนยาของเรานั้นพี่น้องครับมันเป็นของใครลิลลาห์มันเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหันถ้าหากว่าเราไป ไปอะไรไปพยายามคิดไปพยายามไปวิเคราะห์ไปพยายามจะไปหาทางที่มันไม่มอบหมายในสิ่งที่ขณะเดียวกันเรื่องทั้งหมดในดุนยาเป็นของอัลลอฮ์เราก็ไม่สามารถที่จะประสบกับความสำเร็จได้และเราไม่สามารถจะบรรลุถึงความผาสุกได้ ประการที่สองหลายคนก็มักจะวิตกกังวลหลายคนก็มักจะกัดกุ้มหลายคนก็มักจะ เรียกว่าพะวงกับมันจนเกินความเป็นจริงนั่นคือเรื่องของริสกี เรื่องของเงินเรื่องของทองเรื่องของอนาคตต่างๆเนี่ยนะครับนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเรื่องของเงินเรื่องของอะไรครับเรื่องของสิ่งที่เป็นปัจจัยยังชีพเนี่ยบางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพี่น้อง ริสกีเป็นของใคร ริสกีใครผู้ให้ ริสกีไม่ให้ใครเป็นผู้ขัดขวางริสกีลดมีแล้วหายไปใครเป็นผู้ให้ลดใครเป็นผู้ให้บกพร่องทั้งหลายทั้งมวลพี่น้องครับจึงมีคำพูดว่าวะลาตะฮมินฮัมมัรริซก ฟะอินนะฮูมินัลลอฮ์ วะลาตะฮมินฮัมมะอัรริซก อย่าได้ไปกัดกุ้มวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยยังชีพ ฟะอินนะฮูเพราะแท้จริงมันนะครับมินัลลอฮ์มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการสุดท้ายพี่น้องครับวะลาตะฮมินฮัมมัลมุสตักบัลฟะอินนะฮูบิยะดิลลาห์ อย่าได้ไปวิตกกังวล กัดกุ้มอยู่กับเรื่องราวของอนาคต คำว่าอนาคตคือนับตั้งแต่ นาทีนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ลมหายใจนาทีต่อไปชั่วโมงต่อไปวันต่อไปนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนหน้าปีหน้าเรื่องของอนาคตฟะอินนะฮูพอแท้จริงมันบิยะดิลลาห์อยู่ในอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออัลลอฮ์ตะอาลาเป็นเจ้าของ อนาคตพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงระบุกำหนดไว้ตามการบันทึกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮันพี่น้องครับถ้าหากว่าเราเข้าใจ ในสามสาระนี้แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับเราก็จะมีความสุขและเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตบนดุนยานี้ เข้าใจริสกีและอนาคตอย่างมีความสุขพี่น้องครับปิดท้ายกับเรื่องราวในวันนี้พี่น้องครับอย่าได้ไปกัดกุ้มเรื่องราวของดุนยาเพราะแท้จริงมันเป็นของอัลลอฮ์ อย่าไปกัดกุ้มเรื่องราวของปัจจัยยังชีพเพราะแท้จริงมันมาจากอัลลอฮ์และอย่าได้ไปกัดกุ้มเรื่องราวของอนาคตเพราะแท้จริงมันอยู่ในอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าเราได้เข้าใจในบริบทง่ายๆนะครับเราก็จะมีความสุขเราก็ดำเนินชีวิตไปตามไปไปตามความสามารถที่เรามีอยู่ดำเนินอยู่ไป เรามีอะไรเราก็ทำไปตามสภาพและเราก็อย่าลืมขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่าลืมมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันพี่น้องครับในสิบวันที่มีความประเสริฐนี้ก็จึงอยากจะได้เรียกร้องพี่น้องทุกท่านให้ใช้แต่ละนาทีชั่วโมงที่เรามีชีวิตลมหายใจอยู่ให้ได้มีโอกาสทำอามัลอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังคงทำงานชีวิตดุนยาปกติแต่ก็คงจะต้องบริหารเรียกว่าเวลาอย่างเหมาะสมเช่น เราตื่นมาตอนเช้าเราก็พยายามรักษาละหมาดซุบฮีตรงเวลาละหมาดซุรีตรงเวลาอัสรีตรงเวลามักริบอิชาตรงเวลาถ้าเรามีโอกาสพักจากการที่เราทำงานแล้วเราก็อาจจะกล่าวถ้อยคำง่ายๆซึ่งเป็นถ้อยคำที่ส่งเสริม ให้กล่าวในสิบวันนี้พระนบีว่าไม่มีการกล่าวถ้อยคำอะไรที่จะเปิดไปเสิร์ฟไปกว่าการกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรคำว่าอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์คำว่านะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซึ่งเป็นถ้อยคำที่มีหลายสำนวนและก็เป็นถ้อยคำเดียวที่ประมวลอยู่ในถ้อยคำของการกล่าวตักบีรว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมง่ายๆพี่น้องครับ ก็ไม่อยากให้เราได้เรียกว่าพะวงอิบาดะห์ที่มันยากจนเกินไปจนเราไม่ได้ทำสิ่งที่ง่ายๆบางคน ก็ทำงานลำบากก็มัวจะบวชสุนัตก็ไม่ได้บวชบางคนจะอ่านกุรอานให้จบเล่มก็ยากเกินความสามารถก็ไม่ได้อ่านบางคนอยากจะบริจาคก็เงินไม่มีแต่สิ่งที่ง่ายผมเชื่อว่าทุกคนทำได้หมดคือกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมก็ถือว่าเป็นงานที่ประเสริฐที่สุดแล้วและอินชาอัลลอฮ์ครับถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสกล่าวมันทำมันพี่น้องครับเราจะถูกยกสถานะให้พิเศษเท่าเทียมเลยหรืออาจจะเหนือกว่าคนที่ออกญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ที่เขากลับมาจากสมรภูมิอย่างปลอดภัยเว้นกลุ่มเดียวที่เราสู้เขาไม่ได้คือคนที่ออกไปแล้วเขาตายเป็นชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ก็ฝากพี่น้องครับในวันนี้ให้เราเข้าใจชีวิตดุนยาและเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขและมีชีวิตอย่างปลอดภัยเพื่อเราจะได้ก้าวไปในวันข้างหน้าอย่างมั่นคงและแข็งแรงด้วยกับการเดินตามในสิ่งที่เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสมบูรณ์นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์